ฉบับต่อไปนะครับเป็นฉบับที่ สี่ร้อยห้า ของท่านอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ ท่านถามเรื่องการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำของบุคลากร เครือข่ายพนักงานราชการไทย ท่านถามท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือมอบหมาย ให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีคือท่านรองวิษณุเครืองามมาเป็นผู้ตอบซึ่งท่านอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ท่านมีเวลาทั้งสองคำถามถามได้แค่สองครั้งนะครับ ฝ่ายละสิบนาทีท่านตอบก็ได้แค่สิบนาทีนะครับท่านรองวิษณุครับทั้งสองครั้ง เชิญท่านอัครเดชครับ ตั้งกระทู้ถามได้ครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสี่ พรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานครับผมได้ทำกระทู้ถามแยกเฉพาะเรื่องของการพัฒนาระบบพนักงานราชการไทยนะครับต่อท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองาม มาตอบกระทู้ในครั้งนี้ก่อนอื่นผมในนามของ พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามที่สละเวลาของท่านมาตอบกระทู้นี้ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อพนักงานราชการไทยนะครับที่มีอยู่เกือบ สองแสน คนทั่วประเทศครับท่านประธานครับผมขออนุญาตได้ กล่าวถึงปัญหาและที่มาที่ได้ตั้งกระทู้ในครั้งนี้ครับท่านประธานครับเนื่องจากในระบบราชการนะครับปัจจุบันนี้มีระบบข้าราชการ ระบบพนักงานราชการและก็ระบบระบบพนักงานกระทรวงระบบลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวนะครับซึ่งก็มีหลายประเภทด้วยกันที่ทางรัฐบาลได้มีการ จัดจ้างบุคลากรเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนพนักงานราชการไทยก็เป็นอีกประเภทหนึ่งที่ทาง ราชการนั้นได้จ้างให้มาปฏิบัติราชการให้กับ พี่น้องประชาชนแล้วก็ดูแลราชการนะครับในกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับในระบบราชการนะครับมี ระเบียบของสำนักนายกว่าด้วยพนักงานราชการพุทธศักราชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็ใช้มาจนถึงปัจจุบัน นะครับแล้วก็ผมได้รับการร้องเรียนจากเครือข่ายพนักงานราชการไทยว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์และสวัสดิการนั้นเริ่มมีปัญหา มีปัญหาอย่างไรนะครับก็จะนำเรียนท่านประธานไปถึงท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือเรื่องแรกครับเรื่องของเงินเดือนครับปัจจุบันนี้มีพนักงานราชการบางส่วนที่ ทำงานให้กับทางรัฐมานะครับสิบกว่าปีนะครับก็เริ่มมีเงินเดือนตันแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นมาได้ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น สวัสดิการหรือเงินเดือนที่ ไม่สามารถ ไปต่อได้นะครับแล้วก็กระทบกระเทือนต่อชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันที่มีค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับเรื่องที่สองครับก็คือเรื่องของการสอบบรรจุเป็นข้าราชการซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีภาคกและภาคขนะครับซึ่งท่านประธานก็ทราบดีอยู่แล้วครับว่าภาคกเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นภาคทั่วไปนะครับปีหนึ่งก็มีการสอบอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าคนนะครับแล้วก็ผ่านอยู่ประมาณปีหนึ่งเนี่ยประมาณโดยประมาณก็ประมาณ สองหมื่น คนนะครับก็ถือว่าเป็นการสอบคัดเลือกข้าราชการ นะครับทีนี้ พนักงานราชการที่จะไปสอบบรรจุข้าราชการเนี่ยก็ต้อง ไปสอบเหมือนกับ ประชาชนทั่วไปนะครับทั้งนั้นที่พนักงานราชการเนี่ย ทำงานให้กับราชการมานานบางคนเนี่ยอย่างที่เรียนท่านประธานครับสิบกว่าปีก็มีความรู้ความสามารถในตำแหน่งหน้าที่เนี่ยที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าภาครัฐเนี่ยก็ต้องไปอบรมนะครับไปฝึกในการพัฒนา กลุ่มบุคลากรกลุ่มนี้เนี่ยเพื่อให้มีความเชี่ยวชาญและก็ชำนาญในงานที่จะทำให้กับทางราชการนะครับแล้วก็ส่วนภาคขอเนี่ยนะครับก็ต้องมีการสอบในเรื่องของเฉพาะสาขานะครับทีนี้ถ้าเราจะไปสอบบรรจุเป็นข้าราชการนะครับก็ต้องสอบภาคกและภาคขออยู่ด้วยฉะนั้น ทางพนักงานเครือข่ายราชการไทยเนี่ยก็มีข้อเสนอว่าถ้าต้องไปสอบทั้งภาคกภาคขอเนี่ยนะครับแล้วได้บุคลากรใหม่มาเนี่ยนะครับที่ไม่เคยเป็นพนักงานราชการทางภาครัฐก็ต้องไปเสียงบประมาณในการฝึกอบรม ในการพัฒนาบุคลากรกลุ่มนี้นะครับจึง มีข้อเสนอไปยังภาครัฐว่า ถ้าจะยกเว้นภาคภาคกนะครับแล้วก็สอบภาคขออย่างเดียวนะครับได้หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่พนักงานราชการได้เสนอมาซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อพนักงานราชการไทยแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อต่อทางราชการด้วยที่จะไม่ต้องเสียงบประมาณในการไปฝึกอบรม พนักงานใหม่ ส่วนที่สามครับก็คือเรื่องของการนับอายุงานนะครับพนักงานบางคนนะครับทำงานมาหลายปีนะครับแล้วก็เวลาไปสอบบรรจุเป็นข้าราชการนะครับก็ต้องไปนับอายุงานใหม่นะครับก็มียกเว้นอยู่กระทรวงเดียวนะครับซึ่งท่านประธานก็คงทราบดีอยู่ก็คือกระทรวง สาธารณสุขที่มีการประกาศออกมานะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้มีการนับเงินเดือนนะครับแล้วก็มีการนับอายุงานใหม่ได้ไม่ต้องไปสตาร์ทหนึ่งใหม่ นะครับเรื่องที่สี่ครับก็คือเรื่องของการโยกย้าย ซึ่งระเบียบที่ได้นำเรียนท่านประธานไปว่าระเบียบสำนักนายกว่าด้วยพนักงานราชการพุทธศักราชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยหมวดที่หนึ่งและหมวดที่หกและมีบทเฉพาะกาลเนี่ยก็ไม่ได้ให้อำนาจนะครับหรือมีข้อชี้ชัดไปว่า สามารถย้ายได้หรือไม่นะครับบางกรมนะครับก็ไม่ไม่ย้ายนะครับบางกรมก็ย้ายโดยใช้อำนาจอธิบดีก็ไม่มีมาตรฐานในการที่จะโยกย้ายพนักงานราชการกลุ่มนี้นะครับทำให้พนักงานราชการบางคนเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องย้ายกลับภูมิลำเนานะครับก็ต้องลาออกไปเพราะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องไปดูบุพการีมีการความจำเป็นต้องไปดู สมาชิกในครอบครัวนะครับก็ต้องลาออกไปไม่เหมือนกับ พนักงานราชการหรือข้าราชการที่สามารถย้ายได้โดยปกตินะครับ ส่วนที่ห้าครับก็คือเรามีการตั้งคปลหรือคณะกรรมการ พนักงานราชการซึ่ง มีท่านรองนายกรัฐมนตรีซึ่งปัจจุบันนี้ทราบว่าท่านรองวิษณุเครืองามเนี่ยท่านเป็นประธานคณะกรรมการพนักงานราชการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ไม่มีสัดส่วน ของ ตัวแทนพนักงานราชการเนี่ยเข้าไปสะท้อนปัญหา ให้กับกลุ่มของพนักงานราชการกลุ่มนี้เลยซึ่งโดยปกติทั่วไปครับท่านประธานครับการมีคณะกรรมการดูแลสาขาอาชีพใดเนี่ยก็มักจะมีตัวแทนของกลุ่มสาขาอาชีพนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นตัวแทนในการสะท้อนปัญหา นะครับให้กับคณะกรรมการได้รับทราบแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยคปลเนี่ยไม่มีตัวแทนของพนักงานราชการเข้าไปนั่ง จึงมีข้อจำกัด ที่ทาง ผู้บริหารประเทศนะครับที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพนักงานราชการกลุ่มนี้นะครับที่ได้กล่าวปัญหามาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นปัญหาที่เครือข่ายพนักงานราชการไทยนะครับได้มีโอกาสยื่น ข้อเรียกร้องและก็ข้อปัญหาเนี่ยไปยังส่วนราชการต่างๆมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วไม่ว่าล่าสุดก็มาพบกับท่านประธาน ชวนหลีกภัยท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านก็ได้รับข้อร้องเรียนแล้วก็ได้ส่งต่อไปให้ทางทางรัฐบาลนะครับได้รับทราบปัญหานี้นะครับผมเองในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับทราบปัญหาของเครือข่ายพนักงานราชการไทยจึงได้ทำกระทู้ถาม ทางรัฐบาลโดยถามท่านนายกรัฐมนตรีปัจจุบันนี้เนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายมาก็ผมจึงขออนุญาตท่านประธานครับได้ถามท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามครับว่า ท่านทางรัฐบาลเนี่ยมีมาตรการหรือมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่ได้นำเรียนท่านประธานไปหรือไม่อย่างไรกราบเรียนถามท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านรองนายกวิษณุครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้ถามของท่านอัครเดช โดยเหตุที่ผมเป็นประธาน คณะกรรมการบริหารพนักงานราชการหรือที่เรียกโดยย่อว่าคปร จึงมีส่วนรับผิดชอบใน เรื่องที่ตรงกับกระทู้อยู่ ท่านประธานที่เคารพครับพนักงานราชการเนี่ยขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งซึ่งก็ท่านอัครเดชท่านเข้าใจแจ่มแจ้งดีอยู่แล้ว พนักงานราชการเนี่ยมันเป็นคำใหม่ แล้วก็ระบบของพนักงานราชการนั้นก็เป็นของใหม่มีอายุมาถึงบัดนี้ประมาณยี่สิบปี เพราะมันเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แต่ว่าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเพิ่งจะออกมารองรับเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็เป็นอันว่ามีอายุยี่สิบปี สมัยก่อนหน้านั้นคือก่อนยี่สิบปีนั้นถอยไปเนี่ย เราไม่มีพนักงานราชการ คนที่ทำงานหลวงทำงานรัฐนั้นมีแต่เฉพาะที่เป็นข้าราชการ เป็นลูกจ้างประจำเป็นลูกจ้างชั่วคราว แต่ตอนหลังเราก็มาเห็นว่าเมื่อส่วนราชการต่างๆมีความจำเป็นที่จะต้อง เพิ่มบุคลากรเข้ามาทำงาน ส่วนใหญ่ก็จะหันไปขอเพิ่มข้าราชการ มันทำให้จำนวนข้าราชการเนี่ยมากแล้วก็สูงเกินควร จังหวะนั้นเป็นช่วงเวลาที่กำลังมีการปฏิรูประบบราชการอยู่พอดีคือเมื่อยี่สิบปีเศษที่แล้ว ก็คิดว่ามันเป็นภาระค่าใช้จ่ายเพราะการเพิ่มข้าราชการหนึ่งคนนั้นสำนักงานกพเคยคำนวณว่าจะต้องใช้งบประมาณโดยประมาณยี่สิบห้าล้านบาท คือจะต้องให้เงินเดือนไปจนเกษียณแล้วก็จ่ายบำเหน็จบำนาญแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลอะไรยาวไปจนกระทั่ง คิดซะว่าอยู่ถึงอายุแปดสิบปี คนหนึ่งเนี่ยจะตกประมาณยี่สิบห้าล้านบาทนี่คือตัวเลขเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ก็เลยมาคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ทำไมไม่สร้างระบบใหม่ขึ้นมาเหมือนกับในต่างประเทศจึงเกิดระบบพนักงานราชการขึ้นความจริงพนักงานราชการก็คือลูกจ้างชั่วคราวนั่นเองครับเพียงแต่ว่าแทนที่จะเรียกว่าลูกจ้าง เราก็เรียกซะว่าพนักงานราชการเพราะว่าไปเห็นตัวอย่าง กรมการศาสนา ก็นอกจากจะมีข้าราชการเขามีพนักงานศาสนการซึ่งก็ฟังดูหรูหราดีแล้วก็คนที่ไปเป็นเนี่ยก็พอพอใจภูมิใจ เราก็มาคิดคำว่าพนักงานราชการขึ้นโดยคือลูกจ้างชั่วคราวในระบบสัญญาจ้างจ้างกันไม่เกินสี่ปี อาจจะหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีก็ได้แล้วมีบัญชีเงินเดือนของตัวเอง แล้วก็ไม่มีภาระผูกพันกับรัฐครบสี่ปีก็หมดอายุสัญญาแต่ถ้าจะจ้างต่อก็ทำสัญญาใหม่ต่อไปได้แต่เงินเดือนมันก็จะเดินไปเรื่อยนะครับ นั่นเป็นระบบพนักงานราชการซึ่งนับมาถึงบัดนี้มีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สองแสน คนซึ่งถือว่ามากอยู่ ท่านประธานครับ ทางรัฐบาลได้รับทราบปัญหาที่พนักงานราชการโดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าเครือข่ายพนักงานราชการไทยเนี่ย ร้องเรียน ร้องต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ร้องต่อศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์สำนักนายกรัฐมนตรี ตรงกับสิ่งที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอัครเดชได้ยกขึ้นนะว่าขอความอนุเคราะห์จากรัฐที่จะช่วยเหลือพนักงานราชการให้มีความเติบโตเจริญก้าวหน้า ซึ่งที่จริงมีประเด็นที่ท่านขออยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ประเด็นด้วยกัน เรื่องนี้รัฐบาลก็ได้เอามาพิจารณาตั้งแต่เมื่อตอนต้นปีตอนได้รับเรื่อง แล้วก็ได้มีหนังสือตอบไปยังประธานเครือข่ายพนักงานราชการไทยแล้วว่า หลายข้อมีเหตุผล แต่บางข้อขอศึกษาพิจารณาก่อน เพราะเหตุว่าพนักงานราชการนั้นมันคนละอย่างกับข้าราชการ จะมาอนุโลมเทียบเคียงว่าข้าราชการมีสิทธิ์อย่างไร พนักงานราชการก็ควรจะมีสิทธิ์อย่างเดียวกันนั้นคงไม่ได้ เพราะมันเป็นคนละระบบกัน ข้าราชการเขาอยู่ไปจนหกสิบอายุหกสิบพนักงานราชการก็อยู่ได้แค่สองปีสามปีสี่ปี แต่อย่างไรก็ตามครับยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยพนักงานราชการเจริญเติบโตก้าวหน้าได้สิทธิ์อะไรขึ้นมากเทียบกับเมื่อตอนเรามีพนักงานราชการใหม่ๆนั่นนะพนักงานราชการตอนนั้นไม่มีอะไรเลยครับแต่อยู่มาอยู่มาท่านก็ได้สิทธิ์อะไรต่ออะไรเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านขอนั่นน่ะน่าจะมีโอกาสพิจารณาเพิ่มต่อไปได้ ตัวอย่างที่ได้เพิ่มให้แล้วในบัดนี้ประการแรกพนักงานราชการนั้นจะมีค่าตอบแทนหรือเงินเดือนเนี่ยสูงกว่าข้าราชการประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ประการที่สองพนักงานราชการในปัจจุบันนี้ มีสิทธิ์ที่ จะขอลา แล้วเรายอมให้สะสมวันลาไว้ได้ ขณะเดียวกันจะลาไปทำพิธีฮัจญ์ก็ได้จะลาอุปสมบทก็ได้ไอ้ตรงนี้ก็ชักจะใกล้กับข้าราชการเข้าไปทุกทีละทั้งทั้งที่พนักงานราชการบางคนเนี่ยมีสัญญาจ้างสองปีเท่านั้นแล้วไปบวชสักสามเดือนก็เราก็ยอมฮะยอมก็แปลว่าข้อที่สองได้สิทธิการลาเกิดขึ้นใหม่ๆนะไม่ได้เลยนะครับ ประการที่สามใหม่ๆเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการแต่งเครื่องแบบใดๆทั้งสิ้นเพราะไม่ใช่ข้าราชการไปแต่งสีกากีก็โดนจับแต่งปกติขาวก็โดนจับ บัดนี้มีระเบียบออกมาแล้วที่จะให้แต่งเครื่องแบบได้โดยพนักงานราชการกระทรวงใครกระทรวงมันก็จะไปมีเครื่องแบบของตัวเองตามประกาศ ประการที่สามพนักงานราชการตอนใหม่ๆไม่มีบัตรประจำตัว ก็เลยกลายเป็นนกมีหูหนูมีปีกไม่รู้จะไปควักบัตรแสดงอะไรกับใครที่ไหนเขาก็ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน บัตรนี้ได้ออกบัตรประจำตัวพนักงานราชการให้แล้ว แล้วที่สำคัญเหนืออื่นใดพนักงานราชการตอนสี่ห้าปีแรกไม่มีสิทธิ์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ บัตรนี้มีสิทธิ์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ก็เป็นสิ่งที่ได้เพิ่มเติมให้มาตามลำดับ ทีนี้มันก็จะมีประเด็นที่เครือข่ายพนักงานราชการไทยได้ขอเพิ่มอีกอย่างที่ท่านอัครเดชได้ยกขึ้น ข้อที่หนึ่ง คือเรื่องเงินเดือน หรือค่าตอบแทนที่หลายคนเนี่ยเป็นกันสี่ปีแล้วก็ต่ออายุสี่ปีต่ออายุปรากฏว่าเงินเดือนมันเต็มเพดาน มันก็ไปไหนไม่ได้ตันแล้วตรงนี้ ก็มีคำขอมาว่าควรจะมีการขยับเพดานนั้นขึ้นไปไอ้คำว่าขยับเพดานนั้นคือแปลว่ามีการปรับเงินเดือน ทีนี้ในปัจจุบันนี้ข้าราชการเราก็ยังไม่มีการปรับเงินเดือนและขยายเพดานเพราะฉะนั้นขอรับข้อเสนอนี้ไว้พิจารณาร่วมกับเวลาที่เราพิจารณาเรื่องการปรับเพดานของข้าราชการต่อไปแต่ว่าในระหว่างที่ยังไม่สามารถจะปรับได้เพราะงบประมาณอันจำกัดนั้น จะหาวิธีอื่นเช่นอาจจะเป็นเงินเพิ่มพิเศษอะไรต่ออะไรก็ตามที่จะช่วยเหลือให้เหมือนกับที่บัดนี้ได้มีเงินเพิ่มพิเศษให้ที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าเงิน top up ให้กับบางตำแหน่งไปแล้วเช่นพนักงานดับเพลิงเช่นแพทย์หรือเช่นครูหรือคนที่ทำงานในพื้นที่ธุรกันดารเป็นต้นจะพิจารณาหลักเกณฑ์ตรงนี้เอามาใช้ประโยชน์แก่พนักงานราชการที่เงินเดือนเต็มต่อไป ข้อที่สองท่านพูดถึงเรื่อง การสอบ คือคนเป็นข้าราชการเป็นพนักงานราชการเนี่ยไม่ใช่ข้าราชการแต่บางคนพอเป็นมาครบสี่ปีมันมีตำแหน่งข้าราชการในกระทรวงนั้นว่าง เขาก็จะขอไปสอบเป็นข้าราชการแต่ว่า ปัจนี้เขาต้องสอบ ภาคกแล้วก็สอบภาคขอ ทางพนักงานราชการก็ขอยกเว้นมาว่า เมื่อเป็นพนักงานราชการมาสี่ปีแปดปีแล้วเนี่ยขอสอบแต่ภาคขอ ยกเว้นไม่สอบภาคกได้ไหม ผมขอรับเรื่องนี้ไปพิจารณานะครับว่าจะดำเนินการยังไงเพราะว่าในปัจจุบันนี้เราได้ยกเว้นไม่ต้องสอบภาคกให้แล้วแก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในช่วงโควิดเพราะคนที่เป็นพนักงานราชการของกระทรวงสาธารณสุขมาสี่ปีแปดปีพอมีตำแหน่งราชการว่างก็ไปสอบเป็นข้าราชการ เราก็ยกเว้นให้เขาไม่ต้องสอบภาคก คำถามก็เลยมีว่าเอ๊ะถ้ายกเว้นให้กับกระทรวงสาธารณสุขได้ซึ่งตอนนั้นมันยกเว้นจำเป็นเพราะว่าโควิดแล้วเราต้องการบุคลากรไม่อยากให้สมองไหล ถ้ายกเว้นอย่างนี้ได้มันก็ควรจะยกเว้นให้แก่ข้าราชการกระทรวงอื่นได้ ถ้ายังไม่อาจทำได้หมดทั้งยี่สิบกระทรวงก็อาจจะทำเพิ่มขึ้นกี่กระทรวงก็ตามตามความจำเป็นขอรับเอาไปดู แล้วก็ใครที่จะกราบเรียนท่านประธานด้วยว่า ตอนโควิดระบาดเราได้ให้สิทธิพิเศษแก่พนักงานสาธารณสุขอีกข้อหนึ่งนะ คนเป็นพนักงานราชการของสาธารณสุขมาสี่ปีหรือแปดปี พอไปสอบเป็นข้าราชการได้เรานับอายุราชการสี่ปีแปดปีเดิมเนี่ยไปบวกเข้ากับอายุราชการตอนเป็นข้าราชการแต่เราทำให้กับกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นยังไม่ได้ทำให้กับคนอื่น ซึ่งต่อไปนี้จะพิจารณากันจริงจังอีกทีหนึ่งว่าจะขยาย ข้อยกเว้นอันนี้ให้แก่พนักงานราชการที่ไปเป็นข้าราชการในกระทรวงอื่นด้วยได้หรือไม่ ซึ่งก็ต้องสำรวจภาระงบประมาณว่ามันจะมีมากน้อยขนาดไหน ข้อที่ สี่ ท่านพูดถึงเรื่องการโยกย้าย ในปัจจุบันนี้ใครที่เป็นพนักงานราชการที่ไหนเนี่ยต้องเซ็นสัญญากับหน่วยงานนั้น แล้วก็มันอยู่ตรงนั้นแหละครับกรมนั้นจะโยกย้ายเหมือนข้าราชการไม่ได้ คำขอของเครือข่ายและก็ท่านอัครเดชก็คือว่าควรจะให้มีการหมุนเวียนโยกย้ายได้ ขณะนี้กำลังพิจารณาและเตรียมที่จะนำเข้าคอพรในไม่ช้า แล้วลักษณะมันจะเป็นการผ่อนคลายตรงที่ท่านอัดอั้นตันใจอยู่คือเราอยากให้หมุนเวียนได้แต่ขอให้หมุนอยู่ในกระทรวงเดียวกันข้ามกระทรวงมันอาจจะลำบากและประการสุดท้าย ก็คือว่าคอพรหรือคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการที่ที่บอกว่าผมเป็นประธานนั้น สมควรจะมีผู้แทนจากทางพนักงานราชการเข้ามาด้วยหรือไม่ ตรงนี้มีความเป็นไปได้และไม่ยากเลยฮะเขาแก้ระเบียบสำนักนายกปีสี่เจ็ดเท่านั้นเอง เอ่อเอาเป็นว่ามีความเป็นไปได้สูงมากซึ่งก็ขอรับไปพิจารณาต่อไปครับ
เชิญ ท่านอัครเดชครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสี่พรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานครับผมได้รับฟังท่านรองนายกวิษณุเครืองามท่านรองนายกรัฐมนตรีชี้แจงแล้วก็รู้สึก ปลาบปลื้มใจนะครับแทนพนักงานราชการไทยครับที่ คณะผู้บริหารประเทศนะครับนำโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับที่ดูแลพนักงานราชการไทยเนี่ยได้รับทราบปัญหานะครับที่ผมทำกระทู้เนี่ยเนื่องด้วยเครือข่ายพนักงานราชการเนี่ยได้ยื่นเรื่องไปนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ทราบไม่มีการสื่อสารว่าทางรัฐบาลดำเนินการไปถึงไหนฉะนั้นกลไกรัฐสภาเรื่องของกระทู้ถามเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับท่านประธานที่จะได้ให้ทางท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มาชี้แจงปัญหาให้พี่น้องประชาชนผ่านสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้รับฟัง คำชี้แจงนะครับที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้เรียนท่านประธานไปเนี่ยนะครับผมจะนำไป ชี้แจงนะครับกับเครือข่ายพนักงานราชการให้รับทราบถึงความปรารถนาดีความตั้งใจนะครับที่รัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการไทยนะครับของท่านรองวิษณุเครืองามเนี่ยได้รับทราบถึงความปรารถนาดีของรัฐบาลนะครับที่จะดูแลกลุ่มพนักงานราชการนะครับในครั้งนี้นะครับก็ท่านตอบครบถ้วนชัดเจนฮะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากผมในนามพี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองนายกวิษณุเครืองามผ่านท่านประธานไปอีกครั้งหนึ่งนะครับกราบขอบพระคุณท่านครับสวัสดีครับ